พบกับการสปอยหนังพ่อเลี้ยงหนุ่ม หุ่นนายแบบสุดแซ่บเสน่ห์เหลือล้นที่ดูเป็นผู้ชายแสนดีโรแมนติกแถมช่างเอาอกเอาใจ แต่เขาคนนั้นเนี่ยกลับมีความลับซ่อนอยู่ เพราะเขาเนี่ยมีความต้องการที่จะมีอะไรกับผู้หญิง เหตุผลที่แท้จริงคืออะไร ตามไปรับชมกันเลยค่ะ กับเรื่อง What Lies Below หนังเปิดตัวมาที่ลิบบี้ลูกสาววัย สิบหก คนนี้ที่ฮอร์โมนเนี่ยกำลังพุ่งพล่าน ที่เพิ่งกลับมาจากการเข้าแคมป์เมื่อถึงบ้านแม่ของเธอ ที่ชื่อว่ามิเชลเนี่ยก็ตะโกนเรียกแฟนใหม่เพื่อที่จะแนะนำให้รู้จักกับลูกสาว แล้วแฟนใหม่ของแม่เนี่ยก็เดินขึ้นมาจากทะเลสาบแบบที่เรียกว่า body อย่างแซ่บทำเอาลิบบี้เนี่ยถึงกับตะลึงจนกลืนน้ำลายเลยทีเดียว มิเชลได้บอกกับลูกสาวว่านี่จอนแฟนใหม่ของแม่เอง นอกจากว่าเขาเนี่ยจะดูดีมีเสน่ห์แล้ว เขายังรู้จักเอาอกเอาใจ โดยมีของขวัญกล่องเล็กๆ มาฝากลิบบี้ด้วย พร้อมกับขยิบตาเฟี้ยวๆให้ลิบบี้ไปหนึ่งที หลังจากนั้นเมื่อลิบบี้เนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้า เธอเนี่ยก็ได้ดันซาลาเปาของเธอเองให้ดูเซ็กซี่ใส